ชมวิวสะพานห้วยตองแล้วก็นั่งเบิ่งผีเสื้ออยู่นี่แหละครับ ตัวนี้มันมักมาเล่นกับสแตนเลส หยังมักสแตนเลส มันเห็นหมู่มันบ่สะท้อนอยู่ในหั่น เบิ่งจนเพลิน <laughs> เพิ่งเคยเห็นผีเสื้อเล่นเหล็กสแตนเลสก็อยู่สะพานห้วยตองนี่แหละครับ ก็พอได้ผ่อนคลายสำบายใจอยู่ เบิ่งวิวเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ หลังจากเบิ่งผีเสื้อจนหนำใจแล้วก็เบนเข็มมุ่งสู่น้ำหนาวครับผม น้ำหนาวกับสะพานห้วยตองก็บ่ได้ไกลกันปานใดดอกพ่อแม่พี่น้อง จวดเดียวก็ฮอดครับ ทางก็ขี่ง่าย บ่เป็นทางลาดยาง คลื่นโคลงก็บ่หลาย บรรยากาศก็ร่มเย็นครับ เพราะว่ามันมีต้นไม้สองข้างทาง ก็ขี่สำบายสำบาย คราวเดียวก็ได้มานั่งดื่มด่ำกาแฟอยู่อุทยานน้ำหนาวแล้ว จักคราวก็ฮอดแก่งคร้อ เอ้า ทักทายพ่อแม่พี่น้องจักบาทก่อน
ยามนี้หน่อไม้ออกติครับ โอ้ หน่อไม้ไร่บ่ หรือเพิ่นเอิ้นหน่อไม้หยังครับ โอ้ หน่อไร่ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือเอาไปเฮ็ดหยัง โอ้ ครับ
เป็นพี่น้องจากอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น คราวเดียวก็จวดฮอดหนองเรือครับ ถามหาสุขา 50 ไร่ก็คือป่าอ้อยนี่ละ กองทัพเดินด้วยท้อง ก็เลยได้มาเพิ่งไก่ย่างวิเชียรบุรีกับลาบข้างทางอยู่แถวๆหนองเรือนี่แหละครับ โอ้ย ไปต่อบ่ได้ดอก หิวแฮง ก็สิได้จอดพักเติมพลัง จักคราวก็คิดว่าบ่เกินชั่วโมงหนึ่งก็ฮอดสารคามดอกผมว่า สารคามขอนแก่น 70 โล ก็คิดว่าใช้เวลาบ่ดนดอก ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ฮอดแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่สนุกสนาน ได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่พอสมควรอยู่ เชียงใหม่ มหาสารคามครับผม